สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์จากหจก.ย่งเฮงเชียงราย วันนี้ผมจะมาแนะนำรถไฟฟ้า Ryuka Cute ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% ให้ลูกค้าได้รู้จักเชิญชมกันได้เลยครับ
Ryuka Cute นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 100% มอเตอร์กำลังวัตต์ อยู่ที่ 800 วัตต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ 72 โวลต์ 2 แอมป์ ใช้ได้ในระยะ เดินทาง 55-65 กิโลเมตร ระยะเวลาในการชาร์จ 0 ถึง 100% จะใช้เวลา อยู่ที่ 6-8 ชั่วโมงในการชาร์จแต่ละครั้งครับ และรุ่น Ryuka Cute ตัวนี้นะครับ จะมีเรือนไมล์แบบ Full Digital และระบบไฟหน้าแบบ LED
ในส่วนสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายของรถ Ryuka Cute นะครับ จะมีสวิตช์ไฟต่ำไฟสูง สวิตช์ ไฟเลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวา สวิตช์แตรและสวิตช์ตัว P ที่ใช้สำหรับตอนออกตัวนะครับ ส่วนสวิตช์ แฮนด์ข้างขวาของรถ Ryuka Cute นะครับ จะมีสวิตช์ ไฟฉุกเฉิน และสวิตช์ปิดเปิดไฟหรี่และไฟหน้าของรถ Ryuka Cute ครับ และสวิตช์ speed ที่จะปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับ ของรถ Ryuka Cute ครับ
ในส่วนตัวสวิตช์กุญแจของ Ryuka Cute นะครับ จะแถมแบบเสียบมาให้กันด้วย 2 ดอก และจะมีสวิตช์ แบบรีโมทมาให้ถึง 2 อันด้วยนะครับ ในส่วนของการใช้งานรีโมทรถ Ryuka Cute ครับ จะมีทั้งหมด 3 ปุ่ม ปุ่มแรกล็อก ปุ่มที่ 2 ค้นหารถ และปุ่มที่ 3 จะเป็นปลดล็อกนะครับ ในส่วนของค้นหารถเวลาถ้ากดมันจะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดมีใครที่ นำกุญแจอื่นที่ไม่ใช่กุญแจของรถ เข้ามาเสียบ รถจะมี การแจ้งเตือนสัญญาณขโมยดังขึ้นมาเลยนะครับ การเปิดใช้งานของรถ Ryuka Cute นะครับ เราจะเสียบกุญแจที่สวิตช์กุญแจและบิดไปทางซ้ายมือนะครับ เพื่อทำการเปิดเบาะ พอเปิดเบาะขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดหรือ off กับ on อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปตำแหน่ง on นะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งานรถได้ครับ ทำการเปิดสวิตช์กุญแจครับ และการชาร์จแบตของรถ Ryuka Cute นะครับ ตัวรถจะแถมตัวอะแดปเตอร์ ให้มา1ตัวครับ รถ ของ Ryuka Cute ครับซึ่งตัวปลั๊กเสียบจะอยู่ข้างใต้เบาะคนนั่งนะครับ ครับ รถ Ryuka Cute จะรับประกันมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ปีและแบตเตอรี่ 2 ปีครับ ซึ่งรถ Ryuka Cute มีทั้งหมด 4 สี เทา ขาว ฟ้า และชมพูครับ สามารถ จดทะเบียนได้ สำหรับรถ Ryuka Cute นะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยและแม่บ้านที่ใช้จับจ่ายซื้อของที่ตลาดครับ และยังช่วย ลดมลพิษทางอากาศได้มากเลยทีเดียวครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถรับชมตัวจริงได้ที่ย่งเฮงเชียงรายได้ทุกสาขาครับหรือตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ